สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะกับอีกประเด็นที่ร้อนแรงร้อนแรงอยู่
นั่นนะครับ
นะครับในรอบนี้นั่นก็คือแฟนคลับคงสิได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับคลิปที่
หลายๆคน หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า น้องบาส คือบ่ได้มา
หนุ่มเดียนะครับ
น้องบาสเป็นหยังคือลง
สามีของ
นะครับ
น้องบาสนะครับนางเอกบาสออกมาเว้าในประเด็นที่ทั้งคู่นะครับลงจากคำผุนรวมมิตร
น้องบาสไปไส บ่ได้ถามอีกเนาะ
แล้วก็ชี้แจงในประเด็นว่า
ผู้หลัง เป็นจังซั่นเป็นจังซี่เป็นจังซั่นเป็นจังซี่
บ่ได้เป็นเจ้าของวงนะครับ
นะครับ หลายคนไปต่างๆนานา
โดยเจ้าของวงตัวจริงนั่นก็คือคุณพ่อวิทูล
ไม่เดินมาไม่งานแต่งน้องมาแน่นอนครับ
ส่วนน้องบาสกับ น้องเดียนี่เป็นแค่
หนึ่งปีแล้ว
ทีมงานนะครับบ่ได้มีกรรมสิทธิ์อีหยัง
หนึ่งเริ่มต้น
บ่ได้เป็นหุ้นส่วนดังนั้นก็ทำความเข้าใจ
หลานสาวหลานสาวนะครับ
ชัดเจนในตรงจุดนี้เพราะว่าหลายคนสงสัยหลายคนก็บ่ฮู้นะครับคลิปก่อนหน้านี้พี่น้องไปเบิ่งไปชม
น้องบาส เดีย เดีย มาหาพ่อนะครับมาหาพ่อ
ได้ และล่าสุดนะครับคุณพ่อวิทูลก็ได้ออกมาตอกย้ำนะครับออกมาพูดถึงสาเหตุหลักที่เป็นหยัง
คือ เดียกับบาสเนี่ย กับพ่อ แต่พ่อรู้จัก น้องบาสนี่คือพ่อเลี้ยง
นะครับ นางเอกบาสหรือว่าน้องบาสนี่ตัดสินใจลงจากคำผุนร่วมมิตรนะครับในครั้งนี้ในรอบนี้และอาจจะเป็น
เลี้ยงมาเลยครับเลี้ยง น้องบาสกับดีมนี่ นอนอยู่ห้องเดียวกัน นอนอยู่ห้องเดียวกันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กน้อย
การหวนคืนนี่คือสิบ่ได้กลับขึ้นมาแล้ว
ตะกี้พ่อก็ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ
สำหรับคำผุนร่วมมิตรก็สิออกไปรับงาน
เพิ่นเพิ่นมา นะครับ
ฟรีแลนซ์งาน
พ่อหลังจากที่
ถือว่าเป็นงานศิลปินเดียวเนาะพี่น้องเนาะเออ
เราเสีย นะครับ
ออกไปรับงานในลักษณะ
น้องทรายนะครับ
แบบนั้นแต่ว่าก็มีกระแสถามไทยเข้าไปทางคุณพ่อวิทูล
น้องบาส อยู่ห้องพ่อนั้น พ่อยุ่งเทพ
ดังนั้นคุณพ่อวิทูลก็เลยต้องออกมาพูดนะครับออกมาเว้า
เรียนจบแล้วก็ไปทำงาน
ให้มันชัดเจน
ตรงนั้นมันเป็น
ให้แฟนคลับได้ฮู้ได้ทราบกันลองไปฟังนะครับจากพ่อวิทูลว่ากับประเด็นที่ว่าสาเหตุหลักๆที่น้องบาสเนี่ยตัดสินใจ ลงเนี่ยเพราะสาเหตุอีหยังพี่น้องลองไปฟังกันก่อนนะครับ
มาเว้าเรื่องอ่าของหลานสาวเนาะของนางเอกสาวนะครับ น้องบาสปัทมนันท์นะครับนะครับ หลายๆคน หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าอ่าน้องบาสเป็นหยังคือบ่ได้มาน้องบาสเป็นหยังคือลงนะครับน้องบาสไปไสนะครับอ่าพี่น้อง ตั้งใจฟังนะครับแล้วก็สิบ่ได้ถามอีกเนาะผู้หลงกันก็มาถามว่าเป็นจังซั่นเป็นจังซี่เป็นจังซั่นเป็นจังซี่นะครับแต่หลายคนก็คิดไปต่างๆนานาอ่าหลานสาวหลานสาวนะครับอ่าน้องบาสนะครับพระเอกเดียนะครับพระเอกเดียนะครับ ก็มาหาพ่อนะครับมาหาพ่อ คือ เดียกับบาสเนี่ยอยู่กับพ่อนี่ตั้งแต่พ่อรู้จัก น้องบาสนี่คือพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงมาเลยนะครับเลี้ยง น้องบาสกับดีมนี่ นอนอยู่ห้องเดียวกันนะครับนอนอยู่ห้องเดียวกันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ ตะกี้พ่อก็ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะอ่าเกินเกินมาก่อนทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ พ่อหลังจากที่ พ่อคำผุนเราเสียนะครับพ่อคำผุนเราเสียนะครับ น้องทรายนะครับคือพ่อน้องบาสนะครับที่เฮ็ดวงที่เฮ็ดวงอยู่ก่อนนั้นตะกี้พ่ออยู่กรุงเทพพุ่นเด้อ่าเรียนจบแล้วก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพ ช่วงนั้นมันเป็นวิกฤตวิกฤตของหมอลำคำผุนนะครับก็คือ งานบ่มี นะครับงานบ่มี คือ หลังจากที่พ่อเสียครับ เฮาการตลาดเฮาบ่ได้นะครับงานบ่มีมันก็เลยลด พี่น้อง ปีหนึ่งนี่คำผุนมีงานอยู่ สามสิบงาน ยี่สิบงาน นะครับตอนที่พ่อบ่ทันได้มานะครับ พ่อก็เลยมาเบิ่งว่าเป็นหยังมันคือบ่มามันคือบ่มี พ่อก็เลยรู้จักสาเหตุนะครับ ถามว่า เอ่อน้องบาสกับพ่อสนิทกันบ่มาก นะครับน้องบาสก็คือลูกคนหนึ่งนะครับก็ว่าได้ ไปโรงเรียน ก็ไปส่ง กิจกรรมอยู่โรงเรียน กิจกรรมอยู่โรงเรียนทุกอย่างสุแนวครับน้องบาสน้องแน่นน้องดีมคือพ่อจะเป็นคน ไปเบิ้งตรงนั้นนะครับ มื้อนั้น หลานสาวนะครับกับหลานชายนะครับ เดียกับบาสกับมาหาอยู่บ้านนะครับเขากลับมาบอกกันนะครับ เหตุผลที่ น้องบาสนะครับ ที่บอกว่าจะพักนะครับก็คือ อันนี้คือ จากปากน้องบาสกับน้องเดียคือ น้องบาสนั่นคือต้องการที่จะ เอาร่างกายเจ้าของกลับขึ้นมานะครับ น้องบาสก็อยากมีลูก นะครับ น้องเดียก็อยากมีลูก นะครับ พ่อก็อยากได้หลาน นะครับหลานสาวบอกตลอดนะครับบอกว่าหาคนมาแทนแน่ หาคนมาแทนแน่คืออายุก็หลายแล้วเราน้องบาสสู่มาประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีแล้วนะครับค่ำมาอยู่ตรงนั้นนะครับ ค่ำมาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ คือหนึ่งถามว่าเสี่ยวลูกไปล่ำได้บ่ ได้อยู่ครับ แต่ว่าร่างกายเขามันจะบ่ไหว ร่างกายเขาจะบ่ไหวเนื่องจากว่า น้องน้องบ้านเนี่ยที่มีโรคประจำตัวนำนะครับนั่นก็คือหนึ่งน่าจะเป็นไซนัสนะครับน่าจะเป็นไซนัสนะครับตอนนี้น้องบ้านนี่ บ่ค่อยได้กินเด้ครับพี่น้อง หลานสาวผมบ่ค่อยได้กินเด้สู้ สู้ขนาด บ่ค่อยได้กินครับพี่น้องฝืน ฝืน ฝืนย้อนว่า อยากให้งานมันลุล่วงนะครับมาขอลุงนะครับน้องบ้านจะเอิ้นผม มาขอลุงนะครับบอกว่าขอพักนะครับขอพักเด้อพี่น้องเด้อขอพักขอพัก เพื่อที่จะเอาร่างกายกลับขึ้นมาแล้วก็สิเพื่อที่ต้องการให้ลูก นะครับ สอง คุณตา คุณยาย นะครับปู่กับย่าก็คือน้องชายพ่อก็คือพ่อกับแม่พี่เดีย เพิ่นอยากอุ้มหลาน นะครับเพิ่นอยากอุ้มหลานนะครับเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับถ้าทาไปไกลกว่านี้ เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็สิเลี้ยงหลานบ่ได้นั่นคือความใฝ่ฝันของของคนเป็นพ่อเป็นแม่ นะครับคนคนพ่อเป็นแม่ พ่อก็คือกันพ่อก็อยากอุ้มหลานคือกันเด้ พ่อก็อยากอุ้มหลานด้วยกัน นะครับ ถามว่าน้องบาส อำลาวงการบอ ยังครับยังนะครับ ยังเด้อพี่น้องยัง นะครับยัง น้องบาสก็คือเพชรเม็ดงาม นางเอกก็คือนางเอกนะครับ เพียงแต่ว่าต้องการพักนะครับ ต้องการพักเพื่อสิเอา คือสู่มาหลายปีแล้วนะครับสู่สิบสาม สิบสี่ปีน้องบาสเป็นนางเอกตั้งแต่มห้ามหกคุณได้พี่น้อง นะครับมห้ามหก อ่า นะครับอันนี้คือประเด็นหลักนะครับประเด็นหลัก ผู้ลังคนกล้าได้คิดว่า น้องบาส ลงไปแล้วไปตั้งไม่บ่ไปเฮ็ดไม่บ่ อันนั้นบ่ได้มีความคิดนะครับจากหลานสาวนะครับแต่ว่า รับงาน เป็นรับเชิญรับงานตามผับรับงานตามงานทั่วไปโดยที่มันบ่ได้ หลายมือปานใดน้องบาสก็รับคือเก่า นะครับน้องบาสก็รับคือเก่า อ่าพี่บาสกับพี่เดียเป็นแฟนกันแม่นครับ <laughs> เออครับขอบคุณครับขอบคุณครับฮักกันบุญคือเก่านะครับ คือ รับงานอาจจะน้อยลงเพราะว่าหนึ่งถ้าไปงานส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปงานส่วนตัวบ่ต้องไปอหย่างหลายนะครับเฮาแต่งตัวปุ๊บเฮาขับรถไปปื๊ดนะครับเฮาก็ร้องเพลงเฮาทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วเฮากลับขึ้นมาคือเก่า นะครับอันนั้นคือเฮาก็สิมีเวลานะครับประเด็นหลักนะครับ อยากเห็นน้องบาสอ่าอ๋อน้องบาสตอนนี้ก็อยู่บ้าน นะครับประเด็นหลักก็คือต้องการมีน้องนะครับประเด็นหลักคือต้องการมีน้อง
ชัดเจนนะครับก็ถือว่าชัดเจนเพราะว่าทาง น้องบาสเองหรือว่าทางหนุ่มเดียเองก็ได้พูดถึงประเด็นนี้อยู่เด้พี่น้องเกี่ยวกับการอยากมีลูกนี่ละอืมอยากพักผ่อนอยากมีลูกเออ พ่อแม่ก็อยาก ได้หลานเนาะอันนี้ก็คือความความจริงนะครับก็บ่มีเรื่องดราม่าอีหยังนะครับบ่มีอีหยังในกอไผ่พี่น้องก็ถือว่าชัดเจนถือว่าเป็นเหตุผลที่ เอ่อ
มีคนมาสมัครหลาย
ถือว่าสำคัญเด้ในครอบครัวนี่ลางเที่ยนี่
นางเอกบาสนะครับน้องบาส
พ่อแม่ผู้เป็นปู่เป็นย่าก็อยากเลี้ยงหลานแล้วก็คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่
คือตอนนี้น้องบาสต้องการรักษา
ก็อยากมี
นะครับพี่น้องต้องการรักษา
ลูกสืบสกุล เอออยากให้ครอบครัวนี่มัน
คือหลังจากน้องบาส
ครบองค์ประกอบเนาะพี่น้องเออมีพ่อมีแม่
สุยังสุแนวดีขึ้น
ก็ต้องมีลูก
มีน้องปุ๊บ
เออชีวิตของคน
สภาพร่างกายนะครับสภาพจิตใจกลับขึ้นมาปุ๊บ
ครอบครัวมันก็ต้ององค์ประกอบมันก็ต้องเป็นแบบนี้
น้องบาส
ก็เป็นกำลังใจให้ถึงน้องบาส เออนะครับเออหนุ่มเดียพระเอกเดียก็
น้องบาสคือส่วนหนึ่งของ คำผุนละมิตร
พักช่วงนี้ก็ให้มีน้องนะครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง
<laughs> มีลูก
คำผุนละมิตรคือส่วนหนึ่งนะครับโลโก้
สมใจหวังปรารถนานะครับส่วน
อันนั้นก็คือ
คำผุนร่วมมิตรนะครับก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับทาง
นะครับ เพียงแต่ตอน น้องบาส
พ่อวิทูลก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังมองอยู่ในใจก็มีอยู่สำหรับนางเอกใหม่ที่
น้องแจนหรือเปล่า
สิขึ้นมาทดแทน
อันนั้นก็หนึ่ง
นะครับสำหรับน้องบาสนี่บ่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้ว
หนึ่งในตัวเลือก
พ่อวิทูลก็ยืนยันแบบนี้นะครับ
คือพอหลังจากที่น้องบาสดีขึ้น สู่ยังสู่แนวดีขึ้นอ่ามีน้องปุ๊บอ่าสภาพร่างกายนะครับสภาพจิตใจกลับขึ้นมาปุ๊บน้องบาสก็จะมาคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องครับมันไป น้องบาสเนี่ยคือส่วนหนึ่งของคำผุนละมิตรนะครับส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง คำผุนละมิตรคือส่วนหนึ่งนะครับโลโก้คำผุนอันนั้นก็คือน้องบาสนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เข้าให้น้องบาสพักนะครับน้องบาสสู้มาโดดแล้วนะครับอ่าน้องน้องบาสต้องการพักนะครับส่วนพ่อนะครับ คนสิมา เป็นนางเอก คือผู้ใดนั้น มีครับ มีแล้ว นะครับมีแล้ว อ่า
ชัดเจนบ่พี่น้องชัดเจนนะครับจากปากของ พ่อวิทูลในเรื่องการลงจากคำผุนรวมมิตรของน้องบาสกับเหตุผล นะครับ ในเรื่องสุขภาพในเรื่องของการอยากได้ลูกอันนี้ก็เป็นเหตุผล สำคัญคือกัน แล้วก็ชัดเจนนะครับอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือนางเอกที่สิมาแทน น้องบาส คุณพ่อวิทูลก็ บอกไปแล้วว่ามีแล้วนะครับ สองถึงสาม คนผู้ละเบิ่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเออแฟนคลับมีความคิดเห็นแบบใดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเออมาแลกเปลี่ยนความคิดกัน นะครับสำหรับประเด็นนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินกับประเด็นเลาะเลาะวงการหมอลำมาฝากแฟนคลับนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ